สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือเปิดดวงความรักราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสอง นะ วันที่ยึดนำแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และก็ ไลน์ แอดใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆ อีกมากมายและขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง เปิดดวงความรักราศีมีนกันเลยนะคะ เรามาดูกันว่าเดือนกันยายนนี้ เรื่องราวความรักจะมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะ เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอัปเดตกันหน่อยค่ะ เปิดดวงความรักราศีมีนค่ะ เอาละ energy ของการ release หรือว่า clear energy อยู่ตรงนี้นะคะ Free yourself ราศีมีนว่าด้วยเรื่องของการปล่อยเพื่อที่จะเปลี่ยนนะคะคุณอาจจะเรียกได้ว่าเดือนกันยายนเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับตัวคุณเองมากขึ้น คิดอะไรได้หลายๆอย่าง แล้วก็ความจริงที่คุณเห็นตรงหน้าหรือว่าการกระทำของใครบางคน อาจจะทำให้คุณกลับมารักตัวคุณเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ปล่อยวางอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว คนโสดอาจจะมีเหตุการให้คุณจะต้องออกจาก comfort zone ถ้าคุณทำได้เรียกได้ว่า up level ไปอีก step หนึ่งได้แล้ว แล้วก็อาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์ในเรื่องราวความรักไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าโกรธโทษตัวเอง ถ้าคุณยังไม่สำเร็จในเรื่องราวของความรักในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตตามแบบใคร เพราะแต่ละคนมีเวลาเป็นของตัวเองเสมอและสำเร็จได้ทุกคนนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในทุกๆสถานะกันเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างราศีมีนนะคะ เปิดดวงความรักราศีมีนค่ะ เปิดดวงความรักราศีมีนนะคะ เอาล่ะ energy ของการ rebirth reburn นั่นเองนะคะ ราศีมีน Energy ออกมาบอกว่าคุณก้าวเข้าสู่ episode ใหม่ ต้องบอกว่าแบบนั้นอ่ะ Energy ของ episode ใหม่ของการเริ่มต้นใหม่อยู่ตรงนี้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เรามาเริ่มกันจากคู่รักที่เป็นประเด็นก่อน ผู้อ่านมองดูว่าคุณรู้คำตอบนะว่ามันไปต่อไม่ไหว คุณยื้อไม่ไหว คุณฝืนไม่ไหว แล้วคุณสู้ต่อไปไม่ไหวด้วยดังนั้นพักได้เลย เดือนกันยายนเป็นเดือนของการพักสงบอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็หาอะไรหลายๆอย่างทำเพื่อที่จะทำให้คุณมีความสุขให้ได้นะ นี่คือกฎที่คุณจะต้องทำในเดือนกันยายนนี้ เพื่อที่คุณจะเตรียมพร้อมก้าวไปสู่สิ่งใหม่ เดี๋ยวผู้อ่านจะ clarify ให้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะทีนี้ energy หลักออกมาบอกแล้วนะคะว่าความสัมพันธ์มันยุติลงแล้วจบแบบสนิทด้วยนะคะทั้ง Death และ Ten of Swords เพื่อเตรียมตัวที่จะเริ่มต้นใหม่ก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่นะคะสำคัญว่าต้องพร้อมซะก่อนนะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมซะก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบร้อน อยู่กับตัวเองไปก่อน เยียวยาจิตใจตัวคนเองนะ เดือนกันยายนเป็นเดือนของการเยียวยาจิตใจ เดือนของการพลิกฟื้น เดือนเดือนของการที่จะได้เรียนรู้กลับมาเห็นคุณค่าแล้วก็รักตัวคุณเองมากๆเลยนะคะ คุณดิวกับคนที่ toxic มากๆนะ toxic ทุกอย่างเลยนะ อาจจะดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์นะ หรือว่าเห็นแก่ตัวนะทำผิดอะไรก็ตามนะ โยนผิดให้คุณเสมอเลยนะ คุณตกเป็นเหยื่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเลยนะคะ เขาอาจจะบล็อกจบยุตินะ แล้วก็ไปมีใครใหม่ด้วย มีความสัมพันธ์ชู้สาวในเชิงแบบเรียกได้ว่า dark energy ค่อนข้างเยอะ เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ แต่ถ้าไม่ได้เป็นดังนี้ก็เลื่อนผ่านได้ อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณแต่มันหนักนะ คู่จะเป็นหนักในระดับที่คุณไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว แล้วพอแล้วนะ มันไหลมาเยอะ มันเหนื่อยมาเยอะแล้วพอแล้ว หรือว่าถ้าคุณฟังคลิปของ channel นี้บ่อยๆ คุณรู้แล้ว คุณตื่นรู้แล้ว คุณพอแล้ว ดังนั้นเดือนกันยายนเยียวยาจิตใจปล่อยผ่านคนคนนี้ได้เลย เพราะเขาไม่คู่ควรกับคุณ ขออนุญาตพูดตรงๆ แต่เขาไม่คู่ควรกับคุณ ก็อาจจะแอบส่องแอบดูคุณอยู่ว่าในใจลึกๆอ่ะเขาแอบหวังว่าไม่อยากเห็นคุณ move on เร็วนะ แต่ว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเขาจะผิดหวังเพราะคุณจะไม่ take action คุณจะเงียบแล้ว คุณอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณจะต้องต่อสู้เพื่อตัวคุณเอง ถ้าคิดจะทำงานหนักให้ทำงานหนักเพื่อตัวคุณเองนะคะ ราศีมีน สิ่งที่จะเกิดขึ้นเห็นไหมคะว่าเป็นเด็กถือเหรียญอยู่ตรงนั้น ต่อเมื่อคุณพร้อม Three of Wands นะคะ ต่อเมื่อคุณพร้อม คุณได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่ทันทีกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือว่าธาตุไฟ ส่วนคนที่เป็นดราม่าอยู่อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกได้ ชาวราศีมังกรได้และชาวธาตุลม แต่ดูเหมือนบล็อกกันไปแล้วนะ บล็อกนานแล้วด้วยนะ แล้วก็เอาจริงๆแล้วในใจคุณไม่ได้คาดหวังที่จะให้เขากลับมาเลยสักนิดเดียวนะ เพราะคุณตัดสินใจแล้วว่าจะเริ่มต้นใหม่ เพียงแต่ตอนนี้ความเจ็บปวดภายในใจนะ ความรู้สึกผิดหวังอะไรต่างๆนานานะคะ ก็จะต้องใช้เวลาเคลียร์ energy สักหน่อย เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่คุณก็จะได้อยู่กับตัวคุณเอง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ถามว่ามีไหมมีแน่นอน มีคนของคุณเข้ามาแน่นอนนะคะ แต่จะต้องเมื่อคุณพร้อมอาจจะนับจากนี้อีกสามเดือนขึ้นไป คุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็คุณจะได้เจอคนคนนี้ผ่านทางโซเชียลมีเดีย คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่า เขาอยากที่จะเห็นคุณไม่มีใครอ่ะ เป็นคนที่ไม่ปรารถนาดีต่อใครเลยนะ คุณควรจะต้องรู้สึกดีใจที่เขาจากไป คุณควรจะต้องรู้สึกดีใจที่พระเจ้าอ่ะตัดคนนี้ออกไป เพื่อให้คุณได้พบเจอคนที่ดีสักทีหนึ่งนะคะ มีอะไรที่ต้อง clarify อีกไหม ผู้อ่านมองดูตอนแรกดูเหมือนว่าจะแต่ดูโดยรวมทั้งหมดแล้วไม่มีความจำเป็นละ เพราะว่าเอจี้ออกมาบอกหมดแล้วว่าใช่คุณจะเจอความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะ แล้วก็คนคนนี้ต่อให้เขาไปเริ่มกับใครก็เถอะ มันจะจบแบบเดิมทุกทีเพราะตัวเขาอะนะคะ ดังนั้นให้คุณก้าวต่อไปได้เลย เอาล่ะทีนี้ มาถึงคุณคนโสดเนาะเมื่อไหร่จะหายโสดใช่ไหม คุณคนโสดค่อนข้างจะเครียดนะคะ หรือคุณอาจจะไม่ได้เครียดหรอก แต่คุณอาจจะสับสนมีคำถามในใจเยอะนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่เจอคนที่ใช่สักทีนู่นนี่นั่น เดือนกันยายนเป็นเดือนที่คุณจะต้องปล่อยวางความรู้สึกนี้ทั้งหมดเพื่อเคลียร์บรรยากาศในจิตใจคุณให้มันโล่งโปร่งสบายนะคะ เพื่อที่คุณจะได้สามารถดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตจริงๆสักที จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นพูดคุยค่ะสานสัมพันธ์เนี่ยอาจจะช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่แดนไกลโซเชียลมีเดียพบกันทางแอปหรือว่าเว็บเดทเดทไซต์ได้ เป็นแค่เพียงการเริ่มเริ่มคุยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบซีเรียส ปัญหาของคุณก็คือเวลาที่เจอใครแล้วจะรีบซีเรียส แล้วเขาอาจจะหนี หรือตัวคุณอาจจะรู้สึกคนที่เข้ามามันยังไม่ถูกใจ หรือว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่จริงใจ หรือว่าเป็นคนที่ชอบมีคนคุยเยอะนะ คุณอาจจะรู้สึกท้อ เมื่อไหร่จะได้เจอคนซีเรียสสักที คุณได้เจอแน่ๆ แต่ว่า Clear Energy เดือนกันยายนนี้ให้อยากจะให้คุณนะคะ ทำงานกับตัวคุณเยอะๆเลย เช่นออกทริปท่องเที่ยวบ้าง ทริปบุญนะคะ หรือว่าทำบุญนั่งสมาธิเพื่อเสริมพลังงานความรักเยอะๆนะในทุกเช้าและก่อนนอนตื่นมาก็บอกรักตัวเองนะคะ affirmation ประจำตัวคุณเพื่อดึงดูดความรักเร็วขึ้นนะคะ ก่อนนอนหรือตื่นนอนก็ได้ บอกกับตัวเองว่าฉันคือความรัก ฉันรักตัวฉันเอง ฉันไม่วิ่งไล่ตามความรัก ฉันดึงดูดความรักนะคะ พูดอย่างเงี้ยจำให้ได้จดไว้ด้วยนะ พูดอย่างเงี้ยนะคะ กับตัวเองทุกวันให้ครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ดังนั้นเมื่อครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ปลายเดือนกันยายนคุณได้เจอแน่ๆนะคะ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นคบหาดูใจก็ให้ใช้เวลา enjoy กับการเรียนรู้ และคนคนนี้ energy ดูแล้วค่อนข้างที่จะเพียว อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ เพียวหมายถึงอาจจะเป็นคนโสด ไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยด้วยซ้ำ อายุเขาอาจจะน้อยกว่าคุณนะ แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้สานสัมพันธ์กันผ่านทางโซเชียลมีเดีย หลังจากนั้น สาม เดือนก็อาจจะนัดเจอตัวจริงถ้าเขาอยู่ไกล แต่ถ้าอยู่ใกล้ สาม วันหรือ สาม อาทิตย์เท่านั้นละค่ะนะคะ เดี๋ยวได้เจอกันนะ ได้ Coffee Date แน่ๆนะ ทำตามนี้นะ อ่า มาถึงคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเมื่อไหร่จะชัดเจน ผู้อ่านมองรู้ว่าเขาบล็อกคุณแล้ว หรือไม่ก็คุณบล็อกเขาไปแล้วนะคะ แต่ถ้ามีคุณมีคำถามว่าจะได้เจอใครใหม่ที่ชัดเจนไหมคะอาจารย์เหนื่อยเหลือเกินเศร้าด้วยแอบท้อ แต่เพราะอาจารย์ทำให้หนูมีความหวัง มีความหวังต่อไปได้เลยที่รัก เพราะคุณเริ่มต้นใหม่คุณ transform นะ จะมีคนเข้ามาคุยเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณมากเลย หรือคุณอายุน้อยกว่าเขา ทางโซเชียลมีเดียมีเดียนี่แหละ ขออภัยมีเดียทำไมเอ่ย <laughs> โซเชียลมีเดีย โอ้ยตายตายทางโซเชียลมีเดียนะคะ พูดคุยผ่านทางเว็บเดทนะ เอางี้โหลดเว็บเดทหลักๆไว้เลยนะ Tree of เอ่อ Tree of War โหลดเว็บเดทหลักๆไว้สักสามเว็บ ถ้าเป็นวัยรุ่นอ่ะ โอมิก็ใต้ตอนนี้กำลังดังนะ เห็นแอดมินเขากำลังลอง test เพื่อครอบครัวเราอยู่ แอดมินบอกพอได้พอได้อ่ะ Tinder เราก็ลงไปว่าเราต้องการฝึกภาษาต้องการมิตรภาพดีๆ เราอย่าเพิ่งไปลงเรื่อง relationship นะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้จะมาในลักษณะเพื่อนสานสัมพันธ์แบบเพื่อนนะคะ เรียนรู้แบบคนรู้ใจแล้วเดี๋ยวมันจะชัดไปเองถ้าคนมันรักกันนะคะ เอาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็อีกเว็บหนึ่งนะคะ เอาเป็นเว็บอะไรดีอ่ะ โอเคคิวปิดก็ได้นะ เนี่ยสามเว็บลองดูนะคะส่วนถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ เพราะว่าครอบครัวเรามีหลากหลายอายุ แต่คุณมีสิทธิ์มีความรักได้ไม่ต้องเขินอาย เราก็ไม่ต้องไปบอกใครนะคะ หา serious relationship ก็อ่ะไทยคิวปิดเนาะ ก็ที่ดังๆหน่อยนะคะ แล้วก็ จริงๆ ถ้าเว็บในมือถือ โอเค Cupid ก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่แม่นเรื่องภาษา ก็คงจะต้องเป็น Thai Friendly ใช่ไหมอ่าแอดมินเขียนโพยมาให้อ่ะ Thai Friendly <laughs> อายจริงๆเลยนะคะว่าอ่านอายขออภัยต้องคอยถามแอดมินเขาเก่ง Thai Friendly แล้วก็ Thai Firsting เอาอย่างนี้ละกันนะคะเอาอย่างนี้ละกันอ่าเริ่มจากเว็บไทยก่อนนะแล้วให้เริ่มต้นจากมิตรภาพด้วยนะเขาถามว่าอยู่ทำไมเอ้าฉันหาเพื่อนคุยไงฉันฝึกภาษาเออแล้วเมืองของคุณเป็นยังไงอ่ะชวนคุยเรื่องท่องเที่ยวไปเลยนะเปลี่ยน way คุยนะคะแล้วก็ชักชวนมาเที่ยวเมืองไทยสินะแต่ฉันไม่ใช่พวก one night stand holiday girlfriend นะอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้เดี๋ยวเรามีไลฟ์สดกันทั่วอาทิตย์ดีไหมนะถ้าดีก็พิมพ์ใต้คลิปนะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้อ่านมาบอกวิธีให้ดีกว่าเพราะมันมีหลากหลายนะคะการสนทนานะคะที่จะทำให้คุณได้เจอความรักที่ดีด้วยแต่แน่นอนในโปรไฟล์ของคุณคุณจะต้องลงไปด้วยเนาะคุณซีเรียสนะเป็นคนที่ที่ซีเรียสคือไม่ได้หา one night stand นะไม่ใช่เป็นคนมั่วๆซั่วๆมาอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะดึงดูดคู่ match ของคุณนะเข้ามานะคะเพราะเกณฑ์คุณนะมีการได้เริ่มต้นออกเดทในช่วงปลายเดือนกันยานะคะดังนั้น energy ออกมาเยอะแล้วว่าสถานะไม่ชัดเจนนะบอกเลยว่า ผู้อ่านมองดูว่าจะบล็อกกันเร็วๆนี้ถ้ายังไม่บล็อกแต่ดูทรงแล้วเหมือนจะบล็อกไปแล้วเพราะคุณรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้ก็ล่อนเหลือเกินนะไม่มีทางชัดหรอกอะไรประมาณนี้แล้วถ้าถามว่าจะได้เจอใครใหม่ๆได้เจอค่ะได้เจอของคุณแน่ๆได้เจอได้เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีแล้วก็ได้เจอความรักครั้งต่อไปแน่ๆนะคะน่าที่จะชัดแล้วนะโอเคไปต่อมาที่ถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ อ๋อคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้ค่อยมีเวลาได้คุยกันไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันตอนนี้คู่ของคุณเริ่มน้อยใจแล้ว <laughs> อีกประมาณสักสามวันนี้เขาน่าจะส่งข้อความมาบอกคุณแล้วนะว่าเขาขอเจอคุณน่ะนะขอเดินทางมาเจอคุณได้ไหมขอมีเวลาใกล้ชิดกันอีกหน่อยได้ไหมคุณน่าที่จะยุ่งเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัวหรือตัวคนเองยุ่งเรื่องงานเรื่องเงินทุกอย่างเลยนะคะคนรอบตัวแต่ลืมให้เวลากับความรักให้เวลากับตัวคุณเองเดือนกันยายนนะคะคำแนะนำโอบอกว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องปล่อยวางแล้วก็ทำเพื่อตัวคุณเองบ้างนะคะออกไปเจอคนรักของคุณบ้างแล้วก็คนรักของคุณเนี่ย เขาเริ่มจะน้อยใจแล้วนะเขาเริ่มคิดแล้วนะว่าคุณอาจจะมีคนอื่นคุยหรือเปล่าเนี่ยอันนี้สำคัญนะคะแล้วก็คู่รักคู่ไหนนะคะที่คบกันมานานแล้วแหละนะ อาจจะห่างในเรื่องการใกล้ชิดทางกายอ่ะคู่ของคุณเขาก็กำลังจินตนาการถึงคุณในตรงนั้นอยู่ <laughs> นะคะเดือนกันยายนนี้ช่วงปลายเดือนอาจจะฝันที่เป็นจริงของเขาแล้วล่ะนะคุณต้องจัดนะจัดอะไรคะจะจัดเวลาจัดเวลาเออ <laughs> จิกหมอน <laughs> เต็มไปด้วยความน้อยใจ คุณเองก็ยุ่งเหลือเกิน หรือไม่เขาก็ยุ่ง แต่ว่าเดือนกันยายนนี้ต้องหาเวลานะ เอที่ออกมาแล้วนะว่าเขาจะขอเวลาคุณนะ ยังไงก็ให้เวลากันหน่อยนะ เติมความหวาน เติมความเซ็กซี่ เติม sexuality ในชีวิตหน่อย เรื่องยุคนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วนะ คนเรามันก็ เนี่ย ก็มันก็จะมีความความสัมพันธ์ลักษณะนี้ก่อนแต่งงานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณก็รักกันมากๆแหละนะ เรื่องการแต่งงานนู่นนี่ยังไม่เห็นนะคะ คุณยังยุ่งเรื่องของคุณอยู่เลย แล้วเขาเองก็ support ทางด้านการเงินของคุณพอสมควรทีเดียวนะ ไม่ได้เยอะแต่พอได้นะ แต่ว่าเดือนนี้ถ้าไม่ได้จัดน่ะ เขาจะน้อยใจมาก เขาจะน้อยใจมาก แล้วเขาคิดว่าคุณมีคนอื่นคุยนะ เริ่มระแวงแล้ว ระวังให้ดีนะ เนี่ย เดี๋ยวจะมีคำพูดมาว่า นี่ถ้าไม่ให้เวลานี่เราไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้นะ ประมาณว่าน้อยใจอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ ให้เวลากับคนรักคุณหน่อยสำหรับเดือนกันยายนนี้นะคะ ราศีมีน เอาล่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ